ซื้อมาตอนซื้อมาแปดร้อย
โอ้
อ่าตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวแปดร้อยงวดตัวเนี้ย
อ่าครับ
เนี่ย
อ่าซื้อมาแปดร้อยครับปัจจุบันนี้ผมมีงัวอยู่สองร้อยกว่าตัวกะพาได้อยู่ได้กินกันย้อนงัวตัวนี้แหละครับ
ป้าดพี่น้อง ครับ
อ่าออกลูกมาผมก็ขายไปเรื่อยถ้าได้ลูกแม่มันก็ออกแม่แพร่พันธุ์ไปเรื่อยๆ
อืม ครับ
ตัวนี้ตัวที่สิบสี่ออกมันที่ออกช่วงเดือนนี้ทุกปีครับ
ปีครับสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผมเอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวเข้างัวหลักจากเพชรน้ำหนึ่งฟาร์มนะครับพี่น้องครับนี่แหละโตน้ำโศกพี่น้องครับนี่นะครับเด้อมาเบิ่งว่าตัวนี้มันออกลูกแล้วเด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
สิพามาเบิ่งว่าเด็กตัวนี้นี่เป็นลูกตัวที่สิบสี่มันแม่นดีบ่นะครับงัวตัวนี้มันจะใสเดี๋ยวสิพาคุยกับพ่อใหญ่เพชรนะครับเนาะสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม
อ่าสวัสดีครับ
ครับ
เอาพองัวเข่างัวรักออกแล้วพี่น้องหลังจากตั้งท้องมาสองปีกว่านะครับตัวนี้
ครับผม
เออออกแล้วจักมือเหรอครับพ่อนี่
ออกได้นี่มือที่สามครับ
มือที่สามนะครับพี่น้อง
อ่าโตสี่สิบสี่นะครับเด้อ
ตัวที่สิบสี่
อ่าครับ
พูดไหมพี่น้อง
โตสี่สิบสี่ครับอ่า
งวดงวดนี่ขันมันนั่นร่างกายสภาพดีๆมันก็ให้ลูกหลายโตอยู่ที่พี่น้อง
นี่นะครับอ่าพี่น้องครับเบิ้งนะครับเด้อบางตัวบอกว่างัวลูกหนึ่งลูกสองมันยังคือเถ่าแท้
เออ
อ่าคนบ่เข้าใจครับงัวตัวนี้ลูกสิบสี่ตัวครับเนื้อหนังว่ามันงัวสาวครับ
โอ้ เนาะ
อ่าเนื้อหนังว่ามันงัวสาวครับ
อืม
อ่าที่บอกว่างัวลูกหนึ่งลูกสองอะไรครับเนื้อหนังบ่บ่เหี่ยวบ่ย่นเลยครับ
อ่า ครับ
อ่าตัวนี้อยู่นำผมมาสิบเจ็ดปีเลยครับ
ตัวนี้
ครับผม
สิบหกสิบเจ็ดปี
ถ้าผมจำบ่ผิดอยู่ประมาณสิบเจ็ดหรือสิบหกปีเลยครับนี่อ่าปัจจุบันนี่ผมมีงัวอยู่สองร้อยกว่าตัวกะพาได้อยู่ได้กินกันย้อนงัวตัวนี้แหละครับ
ครับ
อ่าออกลูกมาผมก็ขายไปเรื่อยถ้าได้ลูกแม่มันก็ออกแม่แพร่พันธุ์ไปเรื่อยๆ
อืม ครับ
ตัวนี้ตัวที่สิบสี่ออกมันที่ออกช่วงเดือนนี้ทุกปีครับ
ปีปีละโตเลยป่ะพ่อ
อ่าปีละโตครับ
ครับผม
อ่าออกปีละโต
ว่าตัวนี้ก็ที่สิบหกสิบเจ็ดปีแล้วดิพี่น้อง
ประมาณนั้นนะครับประมาณสิบหกสิบเจ็ดปี
ก็จะเกิด กันเป็นคนกับรุ่นเดียวกันเป็นหมู่กันล่ะ
อ่าเป็นหมูก็พยเพชรได้เลยครับ
เออเขาโรงเรียนร่วมกันได้นะพี่น้องเออ
ครับ อ่าออกมาแต่ละตัวนี่บ่มีว่าบ่งามครับ
ครับ
นี่ตัวนี้เป็นลูกผู้ตัวก่อนเป็นลูกแม่ครับ
ตัวนี้ตัวเถิกเป็นบ่ครับเดี๋ยวนะพี่น้องเออ
อ่าตัวนี้ตัวเถิกครับ อ่า
ตัวผู้
อ่าตัวนี้เป็นลูกผู้มันที่สลับกันทุกปีครับ
ครับลูกลูกพ่อใดครับอยู่นี่บ่
บ่หูกันครับปล่อยไว้มันก็ท้องของมันเองครับ
เด้ เป็นบ่
แม่นจักเป็นตัวใดทับตัวใดล่ะครับ
มันเป็นลูกพ่อเพชรตินะ
อ่าสงสัยครับอืม
เอ อยาน้ำก้นต่อยต่อยนี่แหละพี่น้องนายไทยคลิป
อ่ายางน้ำก้นเลยครับนี่ถ้าปล่อยออกยางน้ำก้นเลย
เออ
นี่อยู่กันมาถือว่าเป็นญาติผู้หนึ่งเลยครับนี่
ครับผม
อ่านี่นะครับอ่าให้ตัวใดก็บ่ขายครับนี่
ตัวที่สิบสี่นะครับพี่น้อง
อ่าตัวที่สิบสี่ครับ
อ่าพี่น้องนี่เคยมีงวดไอ้ให้ลูกหลายตัวปันไดนะครับพี่น้องคอมเมนต์มาบอกได้เด้อครับอันนี้มีคนมาถามซื้อแล้วรู้ดูดิพี่น้องตามผมมาอยู่นี่ตอนเราบ่ขายไหม
ครับ
เปลี่ยนคือบ่ขายพอ
กะมันมันพาได้อยู่ได้กินกันย้อนตัวนี้ครับ
บ่
อ่าอ่าพาได้อยู่ได้กินกันย้อนตัวนี้ครับ
ครับสิเลี้ยงไปฮอดไสบัดนี้ตัวนี้
กะที่จนเฒ่าจนแก่ไปน้ำกันหมดแล้วครับ
<laughs> จักไปสิไปก่อนกันนะพี่น้องเออ
เออยักษ์ไฟที่ไปก้อนกันนะครับ
อ่ะตัวผู้นะครับเด้อขาวจุนพูนพี่น้องครับบ่รู้ว่าลูกกันพอได้เอามันอยู่กับอยู่นี่ล่ะ
อ่าบ่ฮู้ครับผมก็ปล่อยไว้อย่างที่ครับผมไม่ได้เรียกพ่อพันธุ์ครับผมก็ปล่อยไว้จะมันทับตัวไหนหรอครับ
เออ นี่นะครับเด้อพี่น้องครับ
อ่า เนี่ยครับพอฮอดปีหน้าผมผมก็สิขายตัวนี้ครับ
ที่ ขายลูกมัน
อ่าอ่าผมมีได้น้ำมันนี่ปีละสองหมื่นกว่าบาท
ครับ เอาพอถามเนี่ยจังไอ้ตัวนี้เลี้ยงมานี่มันมีปัญหาอย่างบ่สิบหกสิบเจ็ดปี
บ่เคยมีปัญหาเลยครับ
เก็บไข่ได้ป่วยลำปีเป็นของเขาบ่เต้
บ่มีครับ อ่าที่เป็นโรคอีหยังก็ตาม
เออ
บ่เคยเป็นโรคน้ำมู
โอ้
อ่าบ่เคยได้ฉีดยาบ่เคยได้เป็นหยัง
บอได้พาไปหาหมอจักเทีย
บ่เคยเลยครับตั้งแต่ซื้อมาตั้งแต่น้อยพุ่น
เออ นี่นะครับเด้อผู้ใดสนใจเอ้ยเดี๋ยวพี่น้องตามคอก
อ่า ครับ
เออนี่นะครับเด้อพวกเก็บไข่ได้ป่วยนี่กับบ่มีนะครับเนาะ
บ่มีครับ
โอ้พี่น้อง
ลูกออกมาสิเป็นนั่นเป็นนี่กับบ่มีครับ
เต้
ออกลูกก็ง่ายครับนี่มันออกวันประมาณกลางวันตีสามผมตื่นมาหกโมงเช้าลูกมันแล่นแล้ว
อืม เต้
อ่าลูกมันแล่นแล้วผมตื่นมาหกโมงเช้าลูกมันแล่นเลย
เห็นน้องมันบ่ล่ะพ่อ
อ่าได้กินต้มน่องกันพอดีเลยครับ
<laughs>
อ่าผมจะได้เงินน้ำมันปีละประมาณสองหมื่นห้าครับ
เต้ ก็แสดงว่าหลาย
อ่า สิบปีผมก็จะได้เท่าไหร่ครับสองแสนกว่า
จากตัวเดียวนี่นะ
ครับผมผมได้เงินประมาณประมาณประมาณสองเกือบเกือบสามแสนแล้วครับ
ว้าถูกพี่น้อง ครับผม
อ่าจากซื้อมาตอนซื้อมาแปดร้อย
โอ้
อ่าตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปดร้อยงวตัวเนี้ย
อ่าครับ
เนี่ย
อ่าซื้อมาแปดร้อยครับ
ป้าพี่น้อง งวตัวนี้แปดร้อยเด้อพี่น้องซื้อมาสมัยนั้นก็สี่สิบหกสิบเจ็ดปีขึ้นหลังเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ อ่าครับผมซื้อมาแปดร้อยครับตอนนั้นครับ
ฟาดฟาดฟาด
ถ้าผมจำว่าผิดนะครับเรื่องประมาณแปดร้อยรวมคันรถคันนั้นคันนี้แล้ว
ครับ
อ่ามันก็มาออกลูกคุปีคุปีตัวนี้ครับ
ครับ
มีคนมาให้ผมหลายบาทด้วยครับผมบ่ขาย
เด้เพิ่นให้เท่าไรพอ
อ่าตอนนี้มันม่านอยู่ผมให้ให้ผมห้าหมื่นถึงหกหมื่นครับ
เออ บ่เอา
ครับบ่ออกครับ
เด้ว่าโถ่เป็นแสนหนึ่งก็สิขายบ่นี่หัก
แสนหนึ่งก็บ่ขายครับ
หักไปเนาะพ่อ
อ่าครับเอามันดีออกลูกให้ผมอีกหลายอยู่
นี่ <laughs> ทำเงินได้หลายอยู่มันต่อพี่น้องเออ
อ่า อ่าครับ เพราะว่าเนื้อหนังมันดีครับอิหยังก็ดีแล้วก็กินยากินหยังนี่บ่ได้มันบ่ต้องฉีดยาบ่ต้องอิหยังเป็นโรคอิหยังมามันก็บ่ยัน
นี่ไหม ครับ
อ่าเพราะว่ามันผ่านโลกผ่านหนาวมาตลอดแล้วมันบ่เป็นอย่างนี้เทียครับ
โอ้ นี่พี่น้องครับตัวที่สิบสี่เราเนี่ยไอ้มันยังอันสดๆอยู่ไหมตัวนี้ไหมพี่น้องครับเป็นเงินคักบ่
อ่ายังสดๆอยู่ครับ เขามันก็ซ้ำนี่ครับ
เอาพอฐานในย้ำออกนี่มันได้ดึงออกบ่
บ่ครับ
นี่ก็ร้อยออก
มันลอยออกตลอดเลยครับ
โอ้ข้างคือว่าอะไรพี่น้องจังอัน
อ่ามันลอยออกตลอดเลย
จังว่านั่นไทยจังสิไปผสมเลือดร้อยเพิ่นก็ว่าร้อยออกคือกันที่พี่น้องออกง่ายนี่เดี๋ยวเด้อลูกคือขาวดีแต่พี่น้อง
เออครับ ครับลูกขาวแต่ว่าหลังแดงครับ
คุยหลังแดง หลังคุยหลังแดงนะครับ
อ่าคุยหลังแดงหัวแดง
หน้าผากแดงนะครับพี่น้องครับ
ครับ
เอานี่แหละวัวเข้าวัวหลักพญายเพชรพี่น้องครับนี่แหละพามีอยู่ไม่กินจากตัวเดียวนี่แหละพี่น้องครับ
ครับ อ่าจากตัวเดียวครับ
มาหอดไอ้สองร้อยตัวเลยกว่าตัวพี่น้องครับตอนนี้
ครับกะขายลูกมันไปน้ำแน่อ่าลูกมันผมก็เจ็บไว้ออกลูกออกเต้ามาน้ำแน่ตัวตัวแม่ครับถ้าเป็นตัวผู้ผมก็ขายไปน้ำ
นี่นะครับเด้อ ครับ อืม
อ่าบ่ได้เลี้ยงได้เกียร์บ่ได้ยังครับนี่
ครับ
อ่าผูกเอาไว้ปล่อยไว้น้ำมูนี่ทอดคำมันก็กับข้าวคอกก็เอง
เออ เนี่ยครับอันที่เห็นเห็นท้ายคลิปคลิปได้กับยางอ้อยต่อยอ้อยต่อยน้ำพญาเพชรตัวนี้
อ่า อ่าบางคนว่าคือนั่นออกแต่มันออกมันออกแล้วเด้อครับเด้อ
เออ ตอนแรกผมก็สงสัยมันท้องอีหลีบ่ว่าพี่น้องคือท้องตะโดนแถวท่านออกแล้วออกแล้วนี่ตัวนี้
ออก เออครับ อ่า อ่าออกแล้วครับ มันสลับกันทั้งที่ทุกปีเลยครับ
ตัวนี้สลับผูเมียสุปีได้แม่นบ่ครับ
แม่นครับสลับผู้แม่ทุกปีเลยครับ
เปิดเปิด
อ่าตัวที่แล้วปีที่แล้วผมขายไปสองหมื่นห้า
ครับ
อ่าฮอดนี่จะฮอดฮอดปีหน้าผมก็สิขายสองหมื่นห้ากันตัวนี้
ตัวเนี้ย
อ่ามันก็สิได้ลูกอีกตัวนึงว่าไป
โอ้
ครับ รวมแล้วผมสิได้เงินประมาณสามแสนแล้วครับเฉพาะงวดตัวนี้
จากแปดร้อยนี่บ่
อ่าจากแปดร้อยนี่
ฟาดเถอะฟาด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 
บ่นับขายขี่มันเด้
ขี่ก็ขายอีก
อ่าบ่นับขายขี่มันเด้
เอานี่นะครับเพชรน้ำหนึ่งฟาร์มริงง้วน
นี่ครับบ่จำเป็นต้องไปซื้องัวใหญ่งัวนะครับเขามีเงินต้นทุนทำไหนเขาก็เลี้ยงไปซ้ำนั่นครับค่อยๆขยับขยายไปนะครับเด้อ
เออ ครับ ครับ ดูนี่จนมีฟาร์มสองร้อยกว่าตัวผู้ใดอยากจะได้งัวนี่มาเอาโลดพี่น้องครับมาเลือกเอาเลยนี่
อ่า ครับ
อ่ะนี่แหละจังในคลินิกกับพาพี่พาน้องได้เบิ้งนะครับเนาะ
ครับ ครับ
ผู้ใดออกลูกหลายก็นี่นะครับพี่น้องคอมเมนต์มาบอกเนี่ยนะครับเด้อสู่พญเพชรได้บ่ครับผม
ครับ ครับ
เอา จะในคลิปนี้ก็ขอจบขอพ่อไว้แค่ที่ลูกงัวไทยตัวเข้าตัวหลักของพ่อเพชรนี่แหละครับก็ขอสวัสดีครับ สนับสนุนโดยอาหารวัวตราวัวเพชรวัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสูตรโปรตีน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง